ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ 205 ถึงตอนที่ 206
ใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับ ซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับ สามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับ ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ก็คือตกประมาณตอนละ 1 บาท 1.5 บาทนะครับ โดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับ หรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ
ไม่จำเป็นต้องถึงมือลูกพี่หรอก แค่พวกเราก็เหลือๆแล้ว ลืมตาดูได้เลยสหายข้านี่แหละจะจัดการเจ้าเองกฎแห่งท้องทะเลดาราทั้งเก้าราชินีแห่งห้วงสมุทรเกิดและเติบโตในห้วงวายุที่ถาโถม ผู้คุมเกาะทั้งห้าจือเจินจู่ เจ้าไม่รู้งั้นเหรอว่านางน่ะมีพลังมากมายแค่ไหน ตั้งแต่นางถือกำเนิดขึ้นมาพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับระดับเซียนแล้วนะโห หัวหน้าสุดยอดเลยล่ะ <coughs> ไม่ใช่แค่เพียงระดับเซียนแล้วเหรอโห อย่างนี้แสดงว่านางแข็งแกร่งมากเลยสินะ แล้วนี่นางมีระดับเหนือกว่านั้นอีกงั้นเหรอ <coughs> อย่าบอกนะว่าระดับพิภพสุดยอด หัวหน้าเรานี่โคตรสุดเลย หัวหน้าสุดยอดจริง ๆ เกิดอะไรขึ้นกันนะพลังวิญญาณข้า นี่เจ้ากล้าลูบผมราชินีท้องทะเลดาราทั้งเก้างั้นสินะ นั่นหมายความว่าต่อต้านพวกเราด้วยเช่นกัน พวกเราเหล่านักรบโลหิตจะจัดการเจ้าเองฮะ โทษทีนะ ข้าสามารถกำจัดผู้ระดับทวิภพได้ ระดับทวิภพน่ะ ไม่ขนามือข้าหรอกละเร็วมาก หยุดเขาไว้เร็วเข้า สวมพลังวิญญาณเปิดห้วงงูทะเลม่วง กันไม่ได้งั้นเหรอ คือร่างวิญญาณ พลังวิญญาณวงแหวนที่ 4 กระจกแก้ว พลังวิญญาณวงแหวนที่ 3ใยแมงมุม จับกุมเรียบร้อยกะเกิดอะไรขึ้นหัวหน้าถูกจับไปแล้วข้าไม่ยอมแพ้หรอกนะเสี่ยวอูอยู่ที่ไหนฮะถ้าเจ้าอยากจะฆ่าก็ฆ่าข้าซะข้าถามว่าเสี่ยวอูอยู่ที่ไหน วงแหวนที่ 8 ขาทมิน เรื่องอะไรข้าจะบอกถ้าอย่างนั้น อย่าฆ่านางนะ อย่าฆ่านางออสการ์ถังซานเจ้ายังมีชีวิตอยู่สินะ เรื่องมันยาวนะไว้ข้าจะอธิบายวันหลังนะยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจริงๆ เจ้านี่มันช่างบ้าจริงๆ ยังมีชีวิตอยู่แท้ๆนี่มันดีเหลือเกิน ดีแล้วล่ะ แล้วคนอื่นๆล่ะ เป็นยังไงบ้างเสี่ยวอูล่ะ เรื่องนั้นน่ะ อยู่ในนี้น่ะสร้อยข้อมือนี้ควรอยู่กับเจ้าของมัน แต่ก็มีคนคิดโจมตีข้าได้สกัดมันไว้แล้วล่ะ ตั้ง8คนเลยนะ เฮ้จะปล่อยข้าไปได้หรือยังเนี่ย เจ้ารู้จักนางไหม แต่ก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกเอาล่ะเอาล่ะแต่นางนั้นก็เป็นโจรสลัดที่ใจดีอยู่นะเฮ้นี่เจ้าคิดจะใช้คำพูดพวกนั้นมาฆ่าข้าหรือไงการที่เจ้าทำกับข้าในวันนี้ข้าจะชดใช้มันแน่ฮ่าฮ่านางคงไม่อยากให้ใครหลายคนเห็นนางในสภาพนี้เท่าไหร่นะจริงๆแล้วนางขี้อายหน่อยๆนะอายบ้านเองสิใครกันนะที่มาในวันนั้นพูดต่อหน้าห้องของข้าเมื่อตอนนั้นกันในห้องนั้นเหรออ๋อไม่มีอะไรหรอกคือเรื่องมันนานมาแล้วนะแล้วห้องนั้นแน่นอนห้องที่หมายถึงก็ห้องนอนข้ายังไงล่ะใช่ไหมล่ะเจ้าถั่วโง่ถั่วโง่งั้นเหรอฮ่าฮ่าคือเรื่องนั้นมันเข้าใจผิดนะให้ข้าอธิบายดีกว่าปากหนักอะไรอย่างนี้ล่ะก็คือนางเป็นพวกโจรสลัดปากหนักอะไรอย่างนี้เลยไม่อยากให้ใครเรียกว่าถั่วโง่อะไรอย่างนี้พอเรียกอะไรแบบนี้กับคนอื่นมันก็ดูสนิทสนมดีใช่ไหมล่ะหุบปากซะอย่ามาเล่นลิ้นเจ้ากำลังทำให้ตัวเองอับอายเราแต่งงานกันแล้วนะข้าซะเถอะถือว่าข้าขอร้องถ้าหากว่าเสี่ยวอูปลอดภัยข้าก็ไม่จำเป็นต้องทำหรอกแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นข้าคงต้องจัดการตัวต้นเหตุของปัญหาเสียก่อนแย่แล้วสินางนั้นยังมีประโยชน์อยู่นะอย่ามาพูดบ้าๆข้าเป็นถึงหัวหน้าไม่ปล่อยให้ตัวเองตกเป็นจำเลยของอีกฝ่ายหรอกนะพวกเจ้าทั้งหมดไม่จำเป็นต้องห่วงข้ารีบฆ่ามันซะเดี๋ยวข้าพาเจ้าไปหาทุกคนเองฆ่ามันซะหุบปากซะจริงสิพวกเขาอยู่กันเป็นคู่ๆนะพวกเขาเป็นยังไงบ้างนะสาหัสเลยล่ะแม้ว่าพวกเขาจะทำได้ดีแต่ทว่าพลังยังไม่ฟื้นคืนกลับมาอยู่ดีราวกับว่าห้วงพลังร่างกายขาดช่วงที่ต่อเติมเข้าไปทำให้เขาอยู่ในสภาพที่ไร้เรี่ยวแรงกรณีเช่นนี้ถ้าหากไม่แก้ไขก็จะเป็นผลร้ายแรงต่อการฝึกฝนดูเหมือนว่ายังพอมีบางคนที่ยังควบคุมมันได้อยู่เจ้าอ้วนสินะเจ้านี่นี่มันร้ายจริงๆนะ ไม่เพียงแต่ควบคุมได้เท่านั้นยังคงกระจายพลังได้อีกด้วยเช่นนั้นลองไปดูเสี่ยวอูดูไหมนางไม่ได้ตื่นมาสักพักแล้วล่ะ ซะเสี่ยวอูผมของนางมัน เสี่ยวอูไม่เป็นไรข้าจะดูแลนางเองไม่เป็นไรแล้วนะถังซานหลงหลงถังซานดูเหมือนหลงหลงจะฟื้นสติมาแล้วนะถังซานเรียกมาดูหลงหลงเร็วเข้าร่างของนางชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นๆแล้วนะ ยังไม่ฟื้นสติเพียงแต่ร่างกายของนางกำลังเรียกร้องห้วงพลังวิญญาณกลับคืนแต่โชคยังดีที่เราได้อาบสมุนไพรฟื้นฟูไปให้ตายสิเราต้องหาของที่จำเป็นมากกว่านี้ไม่เพียงแต่ข้าคนเดียวแต่ต้องหาผู้คนให้มากพอคนอื่นๆนะดูเหมือนว่าเราคงจำเป็นต้องใช้นางแล้วหรือเปล่าเพราะว่าข้าเองก็ได้นางช่วยเหมือนกันไม่ข้ายังพอรู้จักหมอคนหนึ่งฮ่าฮ่าพลังวิญญาณของข้าเพิ่มขึ้นเฉยข้าก็ด้วยเพิ่มมาตั้ง2 เท่าข้าเพิ่มมา3 เท่าข้าเพิ่มมา4ละเกิดอะไรขึ้นร่างกายของข้ามีพลังวิญญาณตอนนี้ข้า นี่มันพลังวิญญาณงั้นเหรอตามข้ามาเร็วเข้าไม่มีเวลาอธิบายมากนัก เจ้าเป็นกังวลงั้นหรือไม่ใช่สิไม่ใช่กังวลแต่เป็นความกลัวในใจเจ้ากำลังหวาดกลัวใช่หรือไม่ ฮ่าฮ่าถ้าข้าเดาไม่ผิดคงเป็นเพราะเสี่ยวอูสินะเจ้าน่ะจะช่วยอะไรนางได้พลังวิญญาณถ่ายเทงั้นเหรอไม่มีประโยชน์เจ้าพลาดแล้วเหรอ หากเจ้ายังไม่หุบปากอีกข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งซะ เจ้าเป็นใครน่ะ เจ้าเป็นอสูรงั้นเหรอไม่สิทำไมข้ารู้สึกได้ว่าในร่างกายของข้ามีพลังวิญญาณอยู่ ไม่ต้องห่วงหรอก พวกเราไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะ ไปหาถังซานให้เขาอธิบายพลังของเจ้าเถอะ ในช่วงที่พลังวิญญาณกำลังถ่ายเทนั้น เขาจำเป็นต้องใช้พลังรักษาเกื้อหนุน หากพลังวิญญาณนั้นไม่ได้แข็งแกร่งมากพอ ก็เป็นไปได้ยากที่จะรักษาได้สำเร็จ เรียกได้ว่าเป็นการปลุกพลังวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่สุดเลยก็ว่าได้ จากมุมมองของผู้ที่เป็นผู้ใช้พลังวิญญาณนั้น ด้วยพลังวิญญาณจากท้องทะเลที่มีต้นกำเนิดในรูปแบบตรงกัน ข้ามกับพลังวิญญาณทั่วไปนั้น พลังวิญญาณจำนวนมากได้ถ่ายเทชำระล้าง เส้นพลังวิญญาณภายในร่างได้เพิ่มระดับพลังวิญญาณเข้าไปอีกครั้ง ฮ่าฮ่าเป็นไปได้ยังไงเนี่ยข้าเพิ่มระดับพลังเฉยเลย ใช่ข้าก็เพิ่มเหมือนกัน แต่ทว่านี่เป็นพลังวิญญาณที่หาได้สมบูรณ์ เพราะว่าพลังวิญญาณเหล่านั้นไม่ได้เสถียรภาพแต่อย่างใด ใครจะไปคิดหรอว่าพลังวิญญาณของข้าจะก้าวกระโดดในวันเดียวแบบนี้ หากจะให้มันสมบูรณ์แล้วล่ะก็มันจำเป็นต้องใช้ของบางอย่างเพื่ออุดหนุนรากฐานให้มัน ราชาโสมหมื่นปีไม่ผิด ราชาโสมจริงงั้นเหรอข้าจะได้มันจริงๆงั้นเหรอ ถูกต้องแล้วล่ะ นับจากนี้มันจะเป็นของเจ้า ฮะ ของจริง ผลของราชาโสมนั้นค่อนข้างที่จะรุนแรง แต่ด้วยระดับพลังของเจ้านั้น อาจจะรับมันไม่ไหว เจ้าอาจจะตกอยู่ในอันตรายก็ได้ ถ้าหากเจ้าได้กินมันหมด เพียงแต่ส่วนที่เหลืออาจจำเป็นต้องรอเป็นปีถึงจะกินมันหมดได้แล้วระดับพลังวิญญาณของข้าล่ะ ข้ารู้สึกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ข้าได้สัมผัสพลังวิญญาณ ข้าเองก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์เท่าไหร่ ฮ่าฮ่าไม่จำเป็นต้องกังวลไปหรอก เพราะว่าบางอย่างตอนนี้ระดับพลังของเจ้าก็แค่ต้องการวงแหวนก็สามารถแสดงระดับพลังได้แล้วล่ะ เช่นนั้นจะบอกว่าข้าใช่แล้วเจ้าระดับ10แล้วล่ะ พลังวิญญาณได้ถูกเติมเต็มแล้วล่ะ เยี่ยมไปเลยไม่เพียงแต่ข้าจะสัมผัสวิญญาณยุทธได้ แต่ข้ายังได้พลังวิญญาณอีก ในที่สุดข้าก็จะได้เป็นผู้ใช้วิญญาณยุทธสักที ล้อกันเล่นหรือเปล่าเจ้าขยะนั่นตอนแรกยังไม่มีวิญญาณยุทธอยู่เลย แต่ตอนนี้กลับมีพลังวิญญาณยุทธแล้วอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมถึงเป็นข้าล่ะ เจ้าโง่เพราะว่ามันจะใช้เจ้ายังไงล่ะ ฮ่าฮ่าเพราะว่าเจ้าข้าเลยรอดมาได้ นี่คือสิ่งที่ข้าจะตอบแทน ข้าจะสอนวิชาให้แก่เจ้า รวมทั้งมอบของวิเศษที่จะช่วยกระตุ้นพลังวิญญาณให้แก่เจ้า ยังไงก็ตามแต่ด้วยนิกายถังของเรานั้น มีบางอย่างที่เจ้าอาจจะเรียนรู้ไม่ได้ แต่ไม่ต้องกังวลไป ข้าจะสอนเจ้าแน่นอน นี่หรือว่าเขาจะรับข้า ท่านอาจารย์ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
อ้าวถังซานของเรานะครับ มีลูกศิษย์ซะแล้ว หรือว่าผมแดงๆนี้แท้จริงแล้วก็คือเสี่ยวเยี่ยนนะครับ ส่วนถังซานก็เปรียบเสมือนอาจารย์เหยาเฉินของเรานะครับ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เดี๋ยววันพฤหัสเรามาต่อกันนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ